นะครับ อ่ะพูดพูดพูดไปก่อนของเก็บของพูดไปก่อน
เอา
พูดไปก่อน
เออ
พูดดิ
เอา
กินน้ำก่อน
เอา อย่าคิดนะว่าการเป็นเจ้าบ้านจะทำได้ทุกอย่าง อ่ะ นะครับ
เรามีเวอร์ชันยาวใช่ไหม
มียังไง
รักกันสุดฤทธิ์รักนิดเหมือนกันรักทั้งกันรักทั้งนิดรักทั้งนิดรักทั้งกัน
เอ้ย เยี่ยมเยี่ยม อะไร
กินน้ำ เปิดได้เปิดได้
แปลกๆนะเนี่ย มันแปลกๆตั้งแต่เจ้าสาวในบ้านเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวในบ้านเจ้าสาว อย่าเลยกัน
ฮะ
กันอยู่ให้แม่ยกเขากรี๊ดอย่างนี้ดีแล้ว
ใช่
อ่ะ ต้องบอกว่า
อ่ะ
เอ๊ะเย็บกับไม้ใกล้กันหน่อย ต้องบอกว่าตอนนี้ เราก็ เข้ามาถึงช่วงท้ายของคอนเสิร์ตวันนี้แล้ว แต่ก็ คือมันก็ทำใจไม่ได้ที่จะต้องจากทุกคนไป
นี่นี่เราออกจากบ้านเลย
รู้สึกเหมือนออกจากบ้านเดินตายไม่รู้เออนะก็ ถึงช่วงท้ายจริงๆแล้วนะครับ
ครับ
ไม่อยากจบเนาะ หรือว่าบางคนอยากจบแล้ว
อ๋อ
อ่ะกันครับในฐานะที่คุณเป็นเจ้าถิ่นนะครับ
ครับ
ผมอนุญาตให้คุณตัดสินใจ ว่า คุณจะเลือกเข้าเพลงเลยหรือคุณจะอยู่ต่อทุกคนครับ
อ่า วันนี้ วันนี้ดีใจมากๆครับ ขำอะไรครับผมซึ้ง
รู้สึกเสีย feel มากเลยทำไมมันซึ้ง
ซึ้งอยู่ครับ
เออ
เข้ามูดนิดนึงเข้ามูดนิดนึง
อ่าอ่า
วันนี้ดีใจซึ้งเลยซึ้งเลย วันนี้ดีใจมากจริงๆครับที่ เกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ดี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 
มีเกิดต้องมีดับครับ
ดี ดีดีได้ไหมเนี่ยจริงจังเลย เห็นหน้าเลยก็ไม่ ครับ ครับเพลงนี้นะครับ ก็ ยัง
จริงๆจริงๆกันเดี๋ยวนี้ อ่าอ่าอ่าจริงจริงจริง
ครับวันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมที่กันแล้วก็
ลิฟ
นะครับได้มีโอกาสมาคอนเสิร์ตครั้งนี้ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านของกันนะครับแล้วก็เชื่อว่ายังไงเนี่ยทุกคนก็ต้อนรับริทนะครับที่เป็นลูกบ้านที่ดี มากๆใช่ไหมครับริท
ครับ
ครับแล้ววันนี้เนี่ยทั้งกันแล้วก็
ริท
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเสียงกรี๊ดทุกเสียงกรี๊ดนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อมานั่งทนฟังพวกเราฟังร้องเพลงอยู่นะครับ ป้ายไฟ ทุกป้ายที่ช่วยกันถือนะครับ นะครับ ป้ายไฟทุกป้ายที่ช่วยกันถือป้ายไฟของกันกับป้ายไฟของ
ริท
ป้ายเล็กป้ายน้อยนะครับทุกป้ายมีความสำคัญกับกันหมดนะครับผมทุกอย่างทุกกำลังใจนะครับที่กันได้เห็นนะครับกันกับริทรับรู้เอ้ยกันกับ
ริท
รับรู้นะครับ แล้วก็ จะไม่วันลืมภาพภาพนี้นะครับ ถึงแม้วันนี้กันกับ
ริท
ถึงแม้วันนี้
ริท
จะไม่สบายนะครับแต่ว่า
ริท
ก็เต็มที่มากๆกับวันนี้นะครับ ไม่ใช่ครับผม ถึงเราทั้งสองคนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงจะมีความสุขมากๆกับวันนี้มีความสุขไหมครับ ถ้ามีความสุขขอเสียงให้กันกับ
ริท
หน่อยครับ นะครับผม
ครับ
พูดเยอะละพูดบ้าง
เออ เมื่อกี้นี้ก็ได้กล่าวไปทั้งหมดแล้วนะครับ เพียงแค่คำว่าริทที่ริทได้พูดบนเวทีนี้ ริทก็รู้สึกว่ามันมีค่ามากมายมหาศาล การที่ครั้งหนึ่งริทเกิดมานะครับ ได้มายืนเวทีคู่กับกันเดอะสตาร์ ตัวพ่อของประเทศไทย นะครับ มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งมาก โดยเฉพาะเมื่อตอนต้น และตอนกลาง และตอนปลาย ที่เราได้ร้องเพลงคู่กัน นะครับ มีความสุขมากจริง ขอบคุณกันนะครับที่วันนี้นะครับอัญเชิญริท นะครับ ขอบคุณกันที่อัญเชิญริทไม่ว่าด้วยวิธีใดๆก็แล้วแต่ ให้ริทได้มายืนณในจุดจุดนี้นะครับ
จุดไหนจุดไหนครับ
จุดนี้ครับถามทำไมครับ ริทได้มาเห็นชาวสุพรรณ